อรุณสวัสดิ์ครับ เช้าวันใหม่บรรยากาศสดใสนะครับผม สวัสดีนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ มีโอกาสโอ้วิ่งตาม ท่านประธาน เดินตามหลวงพี่ใหม่ อีกสายหนึ่งนะครับ เราติดตามกันต่อไปนะครับผม มาเจอ อีกสายหนึ่งนะครับผม ที่ เดินสายไกลสายยาว ผ่านหน้าโรงเรียนบ้านพันศรีนะครับ เช้าครับ บ้านพันศรีขยายโอกาสถึงม สาม นะครับผม สถานศึกษาพอเพียงเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ครับ ถือว่าเป็นโรงเรียนเก่า ที่ได้ฝึกสอนครับ สาธุเลยครับ โอ้บัตติสนอมนะเนาะ สาธุ บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศเย็นสบายดีนะครับ พี่ไม่กลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ไม่ยอมครับไม่ยอม <laughs> เออไปกลับบ้านเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมารออยู่นี่แหละ สบาย เมื่อกี้นะครับ หลวงพี่ไม่เดินตามวิ่งกลับมา กลับมารออยู่ที่บ้าน สมอยอิ่ม อิ่มบ่ เนี่ย เบม เบมเบม เนี่ยเป็นบาวแล้วเบม เห็ด
ไปสิ
ตีเห็ดอะไรนะ
เด็กเพี้ยน
ภาษาด้วย เออเห็ดกันเจียง
เออ
เอาเออพ่อบัน
ไปใช้บ้านบ้านมามามา
มาสลา
ห้อง
เอา
ใช้ลูกไอ้บอลโลดสี่บาท
เนี่ย
ไม่ต้องตามตาม
เห็ดเห็ด เห็ดกันเจียง <laughs> เออเจรัว
ห้องก็ไปที่ไหน
แบบ สาธุ เออเออ พัดแต่กำลังโอ้เลย น่าจะพอได้น้ำอยู่มั้งเนาะนะครับเนาะ ขากลับครับ แต่ว่าสายนี้สายไกล บ้านน้อยนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นสระโบราณ